TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพันแมนหมัดที่ สองร้อยสิบห้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคน เราไปเริ่มกันเลย หน้าปกในตอนที่ สองร้อยสิบห้า จะเป็นรูปของหน้ากากหวานที่กำลังจ้องทุกคนด้วยหางตา อืม หล่อ คือหล่อมากวันพั้นแมนหมัดที่ สองร้อยสิบห้า เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วัน วาดโดยอาจารย์มุระตะ นายเป็นตัวอะไรกันแน่ หลังจากที่หน้ากากหวานต่อสู้กับโจ๊กเกอร์ และตัวของโจ๊กเกอร์นั้นก็สูญเสียการคืนชีพไปถึง สาม ครั้งจากลูกโป่งที่มันถือมา แต่ถึงอย่างไรก็ตามความได้เปรียบมันแทนที่จะเป็นของหน้ากากหวาน ณช่วงเวลานี้มันกลับกลายเป็นโจ๊กเกอร์แทน ด้วยเหตุผลที่หน้ากากหวานเป็นฮีโร่ไอดอลที่ผู้คนให้ความสนใจ และความสนใจนี้มันก็ทำให้ตัวของโจ๊กเกอร์ได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน พลังอันพรั่งพรูที่ได้รับความสนใจ มันเอ่อล้นเกินจินตนาการหลั่งไหลเข้ามาในตัวของโจ๊กเกอร์ และในตอนนี้หลังจากที่หน้ากากหวานนั้นโจมตีมัน มันก็สามารถบล็อกการโจมตีและจับแขนของหน้ากากหวานเอาไว้ หน้ากากหวานนั้นสัมผัสถึงพลังของมัน และอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้หน้ากากหวานพยายามตะโกนบอกกับผู้คนที่มามุงดู ให้ทุกคนนั้นออกไปจากพื้นที่ และตัวของหน้ากากหวานเองก็จะกลับไปเซ็นลายเซ็นให้กับทุกคนภายหลัง แต่ในตอนนี้ขอให้ทุกคนออกจากที่นี่ทันที และภาพก็ตัดไปที่ผู้คนที่กำลังดูการต่อสู้ของหน้ากากหวานและโจ๊กเกอร์ ดูเหมือนว่าผู้คนจำนวนมากจะไม่ได้ห่างการต่อสู้ครั้งนี้เลยครับ อันตรายมากๆและด้วยเสียงที่มันอื้ออึงจำนวนคนที่มันมาก ก็เลยทำให้ผู้คนที่มามุงดูหลายๆคนนั้น ไม่ได้ยินเสียงของหน้ากากหวานที่ตะโกนกลับคืนมา หน้ากากหวานพูดอะไรกันนะ เอ๊ะ เขาพูดอะไรสักอย่างนะ นายได้ยินหรือเปล่า ไม่รู้สิ แต่เอาเป็นว่าหน้ากากหวานสู้เต็มที่เลย ภาพได้ตัดมาที่หน้าของตัวตลก มันกำลังยิ้มแบบมีความสุขแบบบ้าคลั่ง และมันก็พูดกับหน้ากากหวาน เพราะว่านายคนเดียวเลยที่ทำให้ฉันนั้นแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ หลังจากที่ฉันนั้นฆ่านายแล้วหน้ากากหวาน ฉันจะไปฆ่าผู้คนที่อยู่ในสวนสนุกแห่งนี้เลยเนะ และถ้าเป็นแบบนั้น มันก็จะกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก และมันก็จะเป็นข่าวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหล่าฮีโร่ต่างๆก็จะรีบมาที่นี่และถูกจัดการเช่นเดียวกันสวัสดีค่ะ ดิฉันสมศรีจากช่อง TAR Sport ตอนนี้กำลังรายงานอยู่ที่สวนสนุกนะคะ มีมนุษย์ประหลาดกำลังอาละวาดภัยพิบัติที่ประเมินได้อยู่ในระดับหมาป่าค่ะ แต่ตอนนี้ได้เพียงแค่รายงานเป็นภาพเท่านั้นนะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงเชียร์จากผู้คนเท่านั้นค่ะ ทุกสื่อทุกแพลตฟอร์ม มันก็จะโพสต์ภาพของฉันซ้ำๆไปซ้ำมาทุกๆวันรายการทีวีก็เช่นเดียวกันวิทยุด้วย เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวของฉันก็จะถูกพูดซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน ราวกับว่าเป็นเทศกาลแห่งความสยองขวัญกันเลยทีเดียว และนั่นมันก็จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ มากขึ้นไป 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 มาก มากขึ้น มากขึ้นแบบบ้าคลั่ง เห็นภาพนั่นไหม คนที่ต่อสู้อยู่กับมนุษย์ประหลาดโจ๊กเกอร์ก็คือหน้ากากหวานว้าย ขนาดมีการรายงานผู้บาดเจ็บ แต่ก็ยังมีคนมุงดูจำนวนมากเลยนะในสวนสนุกนั้นน่ะ เชื่อฉันสิ มันเป็นการแสดงของดาราและก็การโปรโมทที่ดึงดูดพวกเรานั่นละ ภาพได้กลับมาที่การต่อสู้อีกครั้งหนึ่งในตอนนี้หน้ากากหวานพยายามเพิ่มพลังของตัวเองไปที่ท่อนแขน แขนของหน้ากากหวานนั้นมันเปลี่ยนรูปทรงไป มีเส้นเลือดที่ขยายใหญ่ขึ้น แขนของหน้ากากหวานมันขยายใหญ่ขึ้น และพละกำลังมันก็มีมากขึ้น จนสามารถรั้งและดึงแขนกลับคืนมาจากการจับของโจ๊กเกอร์ได้ โจ๊กเกอร์เองก็ตกใจครับ พลังของหน้ากากหวานมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน หน้ากากหวานหลังจากที่ดึงแขนออกมาได้แล้วก็กระโดดถอยหลังกลับคืนไปเพื่อตั้งหลัก แถมยังคิดในใจครับว่าตัวของเขาประเมินพลังของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้น้อยไป และในตอนนี้พลังของมันมาถึงขีดจำกัดที่เกินจะควบคุมได้ง่าย ๆ แล้ว คงไปถึงระดับปีศาจขึ้นไปแล้วล่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้น ในช่วงเวลาที่หน้ากากหวานนั้นพยายามถอยหลังไปตั้งหลักนะครับ ในช่วงเวลานั้นตัวของโจ๊กเกอร์เองก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หน้ากากหวานนั้นถอยหลังหนีไป พุ่งตรงเข้ามาใส่หน้ากากหวานพร้อมกับแสยะยิ้มด้วยหน้าตาอันน่าสะพรึง เฮ้จะไปไหนเหรอ พอพูดจบตัวของโจ๊กเกอร์เองก็ทำการโจมตีใส่หน้ากากหวานทันทีครับ มันใช้ค้อนของมันทุบไปที่ร่างของหน้ากากหวาน แต่หน้ากากหวานก็สามารถหมุนตัวและหลบออกมาได้ พร้อมกับยันค้อนของมันกลับคืนไป และค้อนนั้นก็กระแทกกับพื้นครับ ตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยเคลื่อนที่มาด้วยจักรยานล้อเดียวนะครับที่ล้อของมันเป็นกงจักรและล้อของมันเนี่ยก็ไปเสียบอยู่ที่ค้อนพอดีครับด้วยความที่มันเบรกไม่ทันนั่นแหละมันก็เลยเป็นโอกาสและเป็นช่องโหว่ให้หน้ากากหวานนั้นโจมตีในจังหวะนี้ครับหน้ากากหวานเนี่ยกระโดดขึ้นไปด้านบน และทำการใช้ท่อนแขนกระโดดสับมาที่หัวของโจ๊กเกอร์แบบเต็มแรงปัก แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของหน้ากากหวานเองมันยังไม่แรงพอครับ ตัวของโจ๊กเกอร์เองไม่ได้รับ damage อะไรมากมายนัก แถมในจังหวะนั้นเนี่ยตัวของโจ๊กเกอร์เองก็จับขาของหน้ากากหวานเอาไว้ และฟาดลงกับพื้นแบบเต็มแรงปักทุกคนที่เข้ามาดูครับเห็นสถานการณ์ที่หน้ากากหวานโดนฟาดลงกับพื้นแบบเต็มแรงแบบนั้นก็ถึงกับรับไม่ได้เลยทีเดียว วายวายวายใบหน้าของหน้ากากหวานเละแล้วเฮ้ยเกลียดอันนี้ผมเกลียดให้เด็ก <laughs> และในจังหวะเดียวกันครับตัวของโจ๊กเกอร์เองก็ไม่รอช้า ไปจับที่ผมของหน้ากากหวานยกขึ้น และกระแทกใบหน้าลงกับพื้นอีกครั้งหนึ่งซ้ำไปซ้ำมาปักปัก โจ๊กเกอร์จับหน้ากากหวานและทุบลงกับพื้นอย่างต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่งกันเลยตัวของมันดูเหมือนจะมีความสุขมากกับการกระทำในครั้งนี้ งางางา ทุกคนจะต้องเห็นแก่ตายอย่างอนาถและน่าสมเพชดูเหมือนว่าในตอนนี้หน้ากากหวานเองแทบจะทำอะไรไม่ได้และผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจเช่นเดียวกันครับดูนั่นสิมันกำลังโจมตีไปที่ใบหน้าของหน้ากากหวานอย่างเดียวเลยไอสัตว์ประหลาดนั้นมันกำลังทำการโจมตีใส่หน้ากากหวานหูแย่แล้วเป็นแบบเนี้ยเขาหมดสติแน่เฮ้ยไม่เอานะไม่เอาแบบนี้นะ ในจังหวะที่ตัวของโจ๊กเกอร์ทำการโจมตีใส่หน้ากากหวานตัวของหน้ากากหวานเองก็พยายามใช้พลังของตัวเองหลังฝืนแรงกดของโจ๊กเกอร์เช่นเดียวกันหน้ากากหวานเองก็มั่นใจแล้วว่าในตอนนี้ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้มันระดับมังกรแล้วล่ะหน้ากากหวานพยายามหาจังหวะและช่องโหว่เพื่อจะโจมตีสวนกลับไปบ้างและหน้ากากหวานก็เตะส่งๆไปครับถึงแม้ว่าหน้ากากหวานจะเตะส่งๆไปตัวของโจ๊กเกอร์เองที่ไม่ระวังตัวก็โดนเตะจนหูขาดไปเลยครับในจังหวะนี้เนี่ยมันร้องทุรนทุรายอ้าหูฉัน เมื่อตัวของโจ๊กเกอร์ปล่อยมือออกจากหัวของหน้ากากหวานครับหน้ากากหวานเองก็พยายามฝืนตัวเองเพื่อยืนขึ้นมาเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าใบหน้าของหน้ากากหวานในตอนนี้มันเละมากไม่เหลือเค้าโครงสภาพเดิมเลยครับแบบถ้าหากมีภาพแบบละเอียดเนี่ยสยองกันเลยหน้ากากหวานเองลุกขึ้นมาได้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นครับตัวของโจ๊กเกอร์เองที่หูขาดไปแล้วแทนที่มันจะเอาหูหนีเออไม่พลาดดีกว่าแทนที่มันจะหนีไปมันกลับพุ่งตรงเข้ามาหาหน้ากากหวานและโจมตีไปด้วยความโกรธตู้ อัดร่างหน้ากากหวานแบบเต็มแรงกระเด็นปลิวละลิ้วไปไกลและชนกับชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ครับที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งอยู่ไกลมากนะครับแสดงว่าแรงหมัดนั้นมหาศาลเหลือเกิน หลังจากที่ตัวของหน้ากากหวานโดนการโจมตีกระเด็นไปติดกับชิงช้าสวรรค์นะครับซึ่งเป็นแรงอย่างมหาศาลมากหน้ากากหวานเองก็สัมผัสได้แล้วครับว่าตัวของมนุษย์ประหลาดโจ๊กเกอร์ตอนนี้ภัยพิบัติของมันอยู่ในระดับมังกรแล้วหน้ากากหวานถึงกับนิ่งไป และ คิดในใจ ร่างกายนี้คงเอาชนะมันไม่ได้แน่ แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องคงสภาพร่างมนุษย์เอาไว้ ถ้าหากฉันปลดปล่อยร่างที่แท้จริงออกมา ท่ามกลางผู้คนที่เฝ้ามองดูอยู่ ก็จะถือว่าฉันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของฉัน ที่นี่ ตอนนี้ เออ ตู้ จะตัดสินใจยังไงดี ในจังหวะที่หน้ากากหวานเองกระเด็นไปกระแทกกับชิงช้าสวรรค์มันทำให้เสาหลักของชิงช้าสวรรค์นั้นหลุดออกจากกันและมันกำลังจะล้มลงครับผู้คนที่อยู่บนชิงช้านั้นกำลังได้รับอันตรายหน้ากากหวานมองดูด้วยความเป็นห่วงแต่เขาไม่กล้าตัดสินใจอะไรในตอนนี้และคำพูดของไซตามะมันก็ลอยเข้ามา มันไม่เกี่ยวว่าทุกคนจะมองว่านายเป็นอะไรนะ มันอยู่ที่ว่านายจะเป็นอะไรต่างหากล่ะทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละ เฮ้ย ดูนั่นสิ ชิงช้ามันไม่ล้มแล้ว กายล่าง ปลดปล่อย ขีดจำกัด จบตอนหมัดที่ สองร้อยสิบห้า แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ตอนนี้ก็ตัดจบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะ และเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport เราทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะ